รอเพื่อนหรือเปล่า
ไม่รอ
รออยู่กินรอนี่
ใครมากินก่อนเพื่อนเลย
เปิดร้านมาตั้งแต่มันเปิด
ใครหิว
ไม่ไม่หิวนี่แบบตักมาแบบเบาๆ
เอามาอย่างละหนึ่ง
안녕하십니까 เอออันนี้นะคะก็เป็นร้านอาหารเกาหลีชื่อว่า Kim and Oh นะคะน้ำซุปแล้วก็เนื้อดีมากเลยนะคะ
ต้องมาแล้วปะ
ต้องมาต้องมากินแล้วปะ ไม่กินขนาดนี้
มีอาหารหลากหลายมากเลยนะคะร้านนี้ และที่ชอบนั่นก็คือน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มซีอิ๊วนี่อร่อยที่สุดเลยนะคะ จะบอกให้นะคะ เนื้อตักได้เป็นกิโลนะคะ เพราะที่นี่เป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ ฟังเสียงเหนือนะคะ
หมูสามชั้นของเขาคือดีเนาะ
บ้า แค่เริ่มต้น หายไปแล้ว หายไปไวมาก ไม่รีบ
เขาขอบคุณ
อุ้ยพี่ไผ่มีกีตาร์ ใครยังไม่แต่งเนี่ย ใครยังไม่แต่ง
ทุกคนอยู่นี่
ส่วนฉันน่ะเหรอ ใครจะสวยอีกแล้ว ใครสวยนะเนี่ย
เดี๋ยวนี้ยังไม่เสร็จนะ
ยอมหรือเปล่า อันนี้จ้ะ ฉันมาในธีม
ก่อนได้ไหม โอเค พีเชฟจ้ะ A E I O U A
น้องจะทำงาน สวัสดีค่ะ น้องมาทำงาน ดีห้ามห้ามหันมานะ หันมาไม่ได้นะ Family ใช่ อันนี้ น่ากลัวมาก ตอนแรกนึกว่าขายสวย
สวยนะ
จ้องตา เพิ่งจะตามทุกคนไปวันนี้
มันก็นาเกา
อืมอันนี้ อย่าดื้อนะ
ชุบปี้โดนอะไร
สุด นี่คือคุณพ่อนี่ อาชึบ อะไรคะ คะ นี่ชูมือชูมือ พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
เอไอยู เอยู เอยู
ฟันเขาขยับปากเขาขยับ
เอ อี ไอ โอ ยู ใคร happy สุดเนี่ย เลิกงานแล้วไปจับแต่งหน้า เป็นตุ๊กตา เป็นตุ๊กตาที่แบบอ่ะ แหวก แหวกขึ้นมาหน่อย กลัวนะขับมอเตอร์ไซค์กลับบ้านแบบนี้นะ